สวัสดีครับผมวันนี้ช่องบ่าวบอมสาวน้ำหายไปนานเลย วันนี้พามาวัด อ่าที่จังหวัดชลบุรีนะครับ วัด แสนสุข สุทธิวราราม ใช่ไหม
ไม่รู้
อ้าว เอาใหม่เราต้องมาค่อยต่อ อ่าวัดแสนสุขวิสุทธิวราราม ครับผมตัวนี้อยู่ตรงเส้นข้าวหลามเนาะจะทะลุกับ วัดแสนสุขที่เป็นวัด ที่มีแดนนรกกับแดนสวรรค์นะครับที่มีเปรตเนาะขึ้นชื่อของเขาก็คือเป็นวัด เปรต เออแต่ว่าตัวนี้เป็นวัดใหม่พวกผมยังไม่เคยมาก็เลยลองมาดูว่า เป็นยังไงเออก็ก็เนี่ยครับบรรยากาศประมาณนี้ คือเป็นวัดใหม่จริงๆนะตัวนี้ ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าก็จะให้ดูว่า เขาบูรณะ ได้ถือว่าสวยงามเลยนะครับ เขาจะมีรูปให้ดูว่า อ่า
เอาอะไรวะ
ก่อนหน้านั้น <laughs> มันมีเสื้ออะไรเขียน ก่อนหน้านั้น คือ จะเป็นแบบ เป็นวัดที่แบบว่าเขาเขายังไม่ได้บูรณะมันจะมีให้ดูนะครับมีข้างในเขาจะให้ดูว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะจริงๆ อืม ตรงนี้เราก็ได้ออกมาจากวัดแล้วนะครับผม ต่อไป ให้เดาครับว่าผมจะเลี้ยวไปซ้ายหรือขวา ผมก็ต้องไปทางขวาสิครับก็คือแดนนรกอะ ไม่มีอะไรมาก ไป ไปลงนรกซะเธอที่รัก ฉันจะลงโทษเธอ นี่แหละครับมันจะเป็นเชื่อมกันนะนู่นไงลงไปอีกนิดนึงโอเคครับ เราก็มาถึงเลนมันแดนนรกแล้วนะมันมีนรกกับสวรรค์นะเราจะไปนรกคือตั้งเราตั้งใจไปนรกอยู่แล้วไง เออ
ไม่เอาอ่ะน้ำไปสวรรค์
นี่ครับ มาทางนี้ครับมาทำบุญครับตัวนี้มันเราจะไปทั้งสวรรค์ทั้งนรกนั่นแหละอ๋อนี่ไงทางเข้าเออ ตัวนี้ โอเคครับ
ก็จะมีร้านค้านะคะ
แสดงว่าเขาทำใหม่เยอะเลยนะครับ ตอนนี้ผมมายังไม่มีแบบนี้นะ ก็นานอยู่ ไม่ค่อยได้มาเลยครับ
เห็นเปรตไหมคะทุกคน น่ากลัว น่ากลัวมาก นี่นะ เนี่ย ใครทำอะไรไว้ตายไปจะเป็นยังไงเขาจะมีเขียนไว้นะคะ เนี่ย อย่างเช่นอันนี้นะคะ บุคคลผู้ทำลายป่าสงวนถูกทำโทษในนรกเป็นเปรตช้างนะคะ อืม นี่ แบบใครชอบลักขโมยนะคะ จะไปเป็นเปรตลิงค่ะ อืม
มันเหมือนไปไม่ได้อะตัว
อ้าวเขาปิดเหรอ
เออ มันต้องจะแบ่งเขตกันเลย
ใช่เขาปิด ไม่เป็นไร เฮ้ยเยอะเลย โอ้ย
จะบินมาทางกลางทำไม
นี่นะคะ
การพนัน
นี่ นี่ อะไรอะ เปรตม้านะคะ เพราะว่าละทิ้งหน้าที่การงาน เพราะว่าไปเล่นการพนันนะคะ ไม่ทำงาน ไปเล่นการพนันค่ะ เปรตกุ้งคืออะไรวะ ผู้เสพยาเสพติดและของมึนเมานะคะ ตายไปนะคะ จะไปเป็นเปรตกุ้งค่ะ นี่นะคะ นี่ น่ากลัวอยู่นะ นี่เป็นอะไร อันนี้ทำอะไร
ฉีดยาทำแท้งคุมกำเนิดฆ่าลูกตัวเอง
อันนี้นะคะ
ตัวนี้ก็คือ
อันนี้คืออะไรคะ
เออ ดูไว้ครับ ดูนี้ผมแนะนำนำเสนอเลย โทษของการ ฆ่าสามี หรือว่าด่าสามี ใช้สามี ให้สามีทำทุกอย่าง จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูไว้ครับประมาณนี้
ก็ก็จะโดนแบบนี้
เออ ตัวนี้คือผม ผมชอบมากเลยตรงเนี้ย เนี่ยก็คือจะเป็นประมาณนี้ เออ นะ อืม ด่าว่าผู้ชาย อืม เนี่ย ด่าว่าผู้ชาย
ไม่ใช่ เขาบอกว่าทั้งที่ผัวดีดั่งบิดา แต่ถ้าผัวไม่ดีดั่งบิดาไม่เป็นไรว่าได้ เขาไม่ตกนรก
ไม่ แต่ว่าตัวนี้ก็คือ ต้องต้องประมาณนี้ครับ เออ นะ จำไว้ครับ
นี่ค่ะ มันต้องโดนค่ะ มันไม่ใช่มีแต่ผู้หญิงนะคะ
ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ ตัวนี้ผ่านก่อน
นี่นะคะ วางไว้นะคะ
หลอกลวงต้มตุ๋น ฉ้อโกง แบล็กเมย์
แบล็กเมย์จะโดน
ก็จะโดนนกจิก
จิกลูกกระตานะคะ แบบนี้เลยนะคะ มันอาจจะน่ากลัวหน่อยนะ คลิปนี้ไม่รู้จะโดนแบนหรือเปล่า แต่อันนี้มันก็คือสัจธรรมอะนะคะ
เขาให้ถ่ายเปล่า
นี่ หักหลังเพื่อน
หักหลังเพื่อน
จะโดนแบบนี้
หักหลังนินทาว่าร้าย
อ่า
กับเพื่อน
ดู ดูไว้ นี่คือการทำแท้งนะคะ รีดลูกกินยาฆ่าลูกนะคะ จะโดนแบบนี้
อืม ฝั่งนี้ก็คือคนที่เขาได้พ้นโทษนะ
อืม
อืม สรุปก็คือ ศีลห้า เออ กาพวกศีลห้าทั้งหลายแหล่เนี่ย คนที่กินเหล้า ดื่มสุรา เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เออ จะโดนน้ำกระทะทองแดงกรอกปาก
อืม
อืม
นี่นะ น้ำว่าเขาที่นี่เขาทำ ทำดีอ่ะ หมายถึงว่า โอเคอ่ะ ให้เห็น ว่าบาปบุญคุณโทษเป็นยังไง
ว่านิดหน่อย
อันนี้น้ำจะมาสรุปทาง แดนนรกตรงนี้เนาะ น้ำว่าที่นี่โอเคเลยนะ หมายถึงว่า ในส่วนของบาปบุญคุณโทษ ตายไป เฮ้ย ถ้าฉันเป็นคนไม่ดี ฉันจะโดนอะไร ที่นี่สื่อได้ดีค่ะ เห็นภาพ อาจจะทำให้คน เฮ้ย อาจจะไม่เชื่อหรอก แต่นับว่า มัน มันมีจริงนะ ไม่งั้นเขาจะไปเอามาจากไหน อาจจะเป็นนิทานหลอกเด็กให้กลัวก็ได้ แต่หมายถึงว่าน้ำคิดว่ามันเป็นจริง คนทำชั่วยังไงก็ตกนรก เพราะฉะนั้นตอนมีชีวิตก็ ทำความดีไว้เถอะค่ะ ไม่เสียหายหรอก ไปก่อนค่ะ เห็นเป็ดไหมคะ
โอเค บางทีนี้เราก็มามาทางเข้าเมืองสวรรค์กันบ้างนะครับ จะมาปล่อยปลานะ พาเขามาพาน้ำมาปล่อยปลา เพราะว่าเมื่อกี้เราไปน่ากลัวกันนะ ตอนนี้เรามาแบบ มาสดชื่นกันหน่อย ว่าบนสวรรค์มีอะไรมั่งเข้ามาเลยก็เจอกระต่ายน้อยอยู่นะ กระต่ายน้อย โอเค ตัวนี้ก็จะให้เขาไป ให้อาหารปลานะ แล้วก็มีนก เนี่ย อืม
อันนี้มันให้นกเนี่ย
ใช่ ปลาอันตัวล่าง
ฮะ
ปลาเป็น
อันนี้
ขนมปัง เออ มีสองอัน เนี่ยครับ อ่า ก็ค่อยๆบีให้อ่ะ มาถือให้ก่อนตัวนี้ มันเป็นปลาอะไรวะ
ปลาช่อนเหรอ
ปลาดุกเหรอ เออ มีปลาดุกปลาช่อนนะ มีปลาบึกก็มี อืม อธิษฐานนะครับ นี่แหละวัดแสนสุขเก่าที่พวกผมมากันนะ เออ แต่เมื่อกี้ที่ที่ไปก่อนหน้าเป็นมันเป็นใหม่ มันเป็นวัดใหม่
มันมันคนละชื่อวัดกันเลยกว่า
ที่เขาเพิ่งทำเสร็จ
แต่อยู่ในเครือเดียวกันแหละ ดูห้าแล้วอะ
เพราะมันต่อกันมันเชื่อมกันนะ
อืม
มันมันมันไปมันไปหากันได้ อือหือ
อุ้ยปลาตรงนั้นตัวใหญ่มาก
ดูปลาครับ มันแบบ มันอเมซอนมาเนี่ยปลาซ่อนอ่ะ ก็คือโยนให้ค้างใช่ไหม ขอให้เราเป็นเรือนเหรียญเพื่อจะลงมือแล้วตัวต่อยอดวันนี้เพื่อวันนี้ลง จะภาพให้ต่อเนื่องนะครับท่านใจด้วยยืนยาว อ่า ตัวนี้ก็คือ โยนให้คือยังไงวะ โยนให้ค้างเหรอ
โยนให้อยู่บนฐานหรือเปล่า
โยนให้อยู่บนฐานใช่ไหม
โยนไปยังไงก็ยืนยาวอยู่ดีแหละ
อ่า อืม
อืม
ผมมันเซียนโยนเหรียญอยู่แล้วครับ จริง นะ ผมตอนที่ไปวัด อ่า วัดอะไรวะ วัดสมานอ่ะ ผมโยนเข้าเกือบทุกเม็ดอ่ะเออ โอเคครับก็ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้เนาะวัดแสนสุขแล้วก็วัดแสนสุข
แสนสุขวิสุทธิวราราม
วิสุทธิวรารามนะ คือมันเชื่อมกัน เนี่ยถ้าออกไปเนี่ย แล้วก็วนไปครับ ถ้าไปทางนู้นอ่ะ จะเป็นวัดใหม่ที่ที่ที่พวกผมไปก่อน แต่ถ้าวัดหลัก ๆ ที่คนเข้ามาก็คือจะเป็นวัดนี้ อ่า ก็โอเคครับ จะขอจบไว้แค่นี้ เอาบุญมาฝากทุกคนนะ ลองมาดูเนาะถ้าใครอยู่ในแถวนี้ละแวกนี้ ครับผม มีทุกข์มีสุข เออ มีบาปมีกรรมเนาะเวรกรรมทุกคน มีหมด เออ อยู่ที่ว่าเราจะสร้างหรือว่าจะกระทำมันนะครับผม โอเค ก็นานมากเลยเพิ่งว่างกันนะและไม่ได้มาทำคลิป ก็จะขอจบไว้แค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้าไว้เจอกันว่าพวกเราจะไปไหนกันนะ เพราะช่วงนี้ก็โควิดระบาดเหลือเกินไปไหนก็ไม่ได้ โอเค ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมรับเบิ่งจนจบนะ โอเค บ๊ายบาย